กล้าวอย่างชัดเจนว่าเขานั้นจะแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นหนึ่งคลิปที่ผมนั้นอยากจะทำสุดๆเลยนะครับและผมก็รอให้มังงะตัวเต็มวันพีชนั้นปล่อยออกมานะครับเพราะว่าจะได้พูดถึงประเด็นนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่แชงคูดนั้นประกาศกร้าวแล้วครับว่าเขานั้นจะไปชิงวันพีชนะครับซึ่งประเด็นไอชิงวันพีชเนี่ยโอ้โหเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับและเกิดความเข้าใจผิดกันเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ที่แชงคูดพูดนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพีชนั่นคืออะไรหรือแม้กระทั่งเจตนารมณ์ของแชงคูดที่ชัดเจนนะครับคลิปนี้ก็เลยจะมาพูดจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ใครเป็น เอฟ ซี สาวกแฟนคลับนะครับที่คลั่งไคล้นะครับในตัวของแชงค์สุดๆเลยบอกเลยว่าห้ามพลาดสุดๆเลยนะสำหรับคลิปนี้แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับแบบเต็มๆเลยเนี่ยก็อย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็แน่นอนเหตุการณ์เนี่ยมันมาจากที่ลูฟี่นั้นนะครับได้ก้าวขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิคนใหม่หลังจากที่ลูฟี่ and the gang นั้นนะครับก็คือรอคิดเนี่ยสามารถโค่นล้มนะครับไคโดกับบิ๊กมัมลงไปได้นะครับหลังจากนั้นลูฟี่ของเรานั้นก็ได้กลายเป็นสี่จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งอย่างท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นก็เลยมาเรียบๆเคียงๆนะครับอยู่ใกล้ๆประเทศวาโนะนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้ยหรือว่าแชงค์นั้นจะปรากฏตัวเพื่อแบบว่าพบกับลูฟี่ในวันที่ลูฟี่แข็งแกร่งแล้วนะครับแต่ด้วยความอินดี้ขี้ปีแตะนะครับของแชงคูดเรานั้นก็ยังไม่พบเจอลูฟี่นะครับแล้วจะมาทำไมวะเนี่ยเอาไปอันว่านะครับก็มาโชว์หน้าโชว์ตาให้พวกเราได้เห็นแล้วก็เรียกน้ำลายนะครับของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการการันตีอีกสิ่งหนึ่งแล้วกันว่าต่อจากนี้ไปบทบาทของแชงค์นั้นนะครับจะมีแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับเพราะว่าในตอนท้ายเนี่ยของการปรากฏตัวขึ้นของแชงค์แชงค์นั้นนะครับก็คือประกาศกร้าวแหละครับว่าเขานั้นจะเข้าร่วมในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับสรุปคร่าวๆเท่านี้ก่อนอ่ะเผื่อใครที่แบบเอ้ยผมไม่ได้อ่านครับผมงงอ่ะนี่รู้กันแล้วนะแต่มันมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมก็งงนะว่าไม่รู้ใครไปปล่อยข่าวนะครับว่าแชงค์บอกว่าจะไปชิงวันพีชนั้นก็คือเป็นการชิงพลังผลปีศาจของลูฟี่คือเอาง่ายๆนะครับคือหลายคนเข้าใจผิดว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นก็คือเป็นวันพีชของแชงค์นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันไม่ใช่แน่ๆคือเอาง่ายๆตอนเนี้ยหลายคนนั้นนะครับก็มักจะมุ่งไปว่าแชงค์ต้องเป็นตัวร้ายแน่นอนเลยในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับซึ่งจริงๆผมก็พูดไปในหลายๆครั้งในหลายคลิปว่ามันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับหากสักวันหนึ่งนั้นแชงค์นะครับจะมาแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพราะว่าในเมื่อคุณนั้นเป็นโจรสลัดตัวท็อปเบอร์ตองนะครับอยู่แถวบนเรียงรายยิ่งกว่าปลาหมึกเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะครับหากจะไปในจุดสูงสุดของการเป็นโจรสลัดนั้นนะครับก็ต้องไปแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพียงแค่ว่าณตอนนี้ณเหตุการณ์นี้ณสถานการณ์ในตอนนี้มันคงถึงเวลาจริงๆแล้วล่ะที่แชงค์นั้นนะครับจะต้องแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแต่ว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าไอ้ผลปีศาจของลูฟี่นั้นเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องละกันกับการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีการตัดไป mention ถึงนะครับในช่วงเวลาที่แชงค์นั้นไปแย่งชิงพลังผลปีศาจนิกะมาก็คือเป็นการมุ่งเน้นเลยแหละครับว่าพลังผลปีศาจนิกะนั้นต้องมีบทบาทที่สำคัญแน่นอนในอนาคตก็คือแชงค์นั้นไปแย่งชิงมาจากคุสฮูมาใช่ไหมตอนสมัยเป็น ซี พี ไนน์ และแน่นอนพลังผลปีศาจนี้นะครับลูฟี่นั้นก็แดกลงไปนะครับและด้วยความเสียดายหรือเปล่าไม่รู้นะก็คือแชงค์นั้นก็เลยนะครับต้องยอมสละแขนของตัวเองนะครับเพื่อปกป้องลูฟี่เพราะหากลูฟี่นั้นโดนแดกไปแล้วแล้วก็พลังผลปีศาจนี้นะครับก็จะหายไปนะครับก็จะไป random สุ่มนะครับที่ไหนสักที่บนโลกใบนี้ผมว่ามันก็จะทำให้นะครับเหตุการณ์ที่แชงค์นั้นยอมสูญเสียแขนของตัวเองไปมันจะ make sense มากๆเลยนะครับว่าทำไมเขานั้นถึงต้องยอมเสียแขนข้างหนึ่งของตัวเองไปนะครับเพื่อปกป้องเด็กกระโปรงคนหนึ่งนะครับอย่างพี่ฟี่ของเรานะครับเพราะว่าพลังผลปีศาจนี้มันมีความสำคัญยังไงแหละครับและการที่แชงค์นั้นนะครับมาที่วาโนะก็คือแชงค์คงเห็นแหละครับใบประกาศจับนะครับกับการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นแชงค์อาจจะรู้ก็ได้นะว่าผลนิกานี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับและผลนิกานี้หน้าตาเป็นอย่างไรจากคำบอกเล่านะครับของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นะครับก็เลยไม่แปลกเลยนะครับที่หลังจากที่แชงค์นั้นเห็นใบค่าหัวของลูฟี่นะครับแล้วก็นึกถึงอดีตนะครับตอนที่ไปเอาพลังผลปีศาจมาและก็ประกาศกร้าวนะครับแล้วก็ชวนบินเบกแมนผัวป้าเมย์ของเรานั้นนะครับว่าเฮ้ยเอ็งเนี่ยไปกับข้าหรือเปล่าเราไปแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชกันดีกว่าจึงทำให้นะครับในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะครับก็น่าจะเป็นการประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าเหล่าบรรดาสี่จักรพรรดิในตอนนี้แต่ละคนนั้นก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับที่จะแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับกลุ่มหมวกฟางกลุ่มผมแดงนะครับกลุ่มหนวดดำหรือแม้กระทั่งกลุ่มบาร์กี้นะครับจึงทำให้ในตอนนี้มันก็คงจะมีการมั่วบ้านงานกันสุดๆเลยล่ะในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชซึ่งแชงค์นั้นนะครับที่บอกว่าจะไปชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นก็คงจะชิงความได้เปรียบนะครับผมเชื่อว่ายังไงแชงค์นั้นจะต้องมีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญแน่นอนนะครับซึ่งไอ้ข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนี้เนี่ยต้องเชื่อมโยงนะครับกับพลังผลนิกาซึ่งพลังผลนิกานี้อาจจะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งและการที่เป็นลู่ทางในการเปิดทางนะครับให้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นกำเนิดขึ้นนะครับเพราะว่านะครับเห็นว่าแชงค์นั้นเนี่ยจะพยายามนะครับโอบอุ้มลูฟี่มาโดยตลอดเลยไล่มาตั้งแต่สงครามมารินฟอร์ดที่ไปดูลูฟี่หรือแม้กระทั่งวาโนนะครับเมื่อทราบว่าลูฟี่โอเคสบายใจสบายแฮนะครับก็คือไม่ตายและกันในการสู้กับจักรพรรดิทางด้านแชงค์นั้นนะครับก็โลสำเภาเรือนะครับกลับในทันทีนะครับมันจึงบอกได้เลยแหละครับว่าไอ้ผลปีศาจนิกานี้มีความสำคัญแน่นอน มันจะต้องมีความเชื่อมโยงกันนะครับสู่การเป็นประตูสู่สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซแต่ย้ำนะว่าผลปีศาจนิกานั้นมันไม่ใช่สมบัติวันพีซแน่นอนนะครับอันนี้ผมกล้าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งแน่นอนก็แล้วแต่นะจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยแล้วแต่คุณเลยแต่แค่ผมพยายามจะบอกเลยครับว่าไอ้ผลนิกานี้เนี่ยมันก็มีความสำคัญอยู่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้สำคัญถึงขนาดที่ว่าถูกฟันธงว่านี่แหละก็คือเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซส่วนประเด็นที่มันน่าสนใจมากยิ่งกว่านะครับก็คืออาจารย์โอดานั้นจะสรรสร้างสงครามอย่างไรนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นการเปิดสู่ลู่ทางแล้วคณะปฏิวัตินั้นนะครับจะต้องจัดหนักจัดเต็มนะครับสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกที่กำลังจะตอบโต้กลับและฝั่งของสี่จักรพรรดินั้นนะครับกำลังจะไล่ล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซแบบจัดหนักจัดเต็มและรัฐบาลโลกนั้นจะต้องยับยั้งให้ได้มันจึงทำให้นะครับสงครามครั้งสุดท้ายนั้นมันจะไปเริ่มหรือว่าไปเป็นจุดจบที่ไหนนะครับเพราะในตอนแรกเราคิดว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับนะครับไม่ว่าจะเป็นโจรสลัดเอ่ยนะครับหรือคณะปฏิวัติในในการโจมตีเข้ามาแต่ดูเหมือนว่านะครับฝั่งของรัฐบาลโลกนั้นจะเป็นฝ่ายที่โจมตีนะครับทั้งสองฝั่งมากยิ่งกว่านะครับก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยมันก็ยากที่จะคาดเดาเลยว่าสงครามครั้งสุดท้ายนี้จะออกในรูปแบบไหนนะครับหมายถึงว่ามันจะจัดที่ไหนเออมันจะสู้กันอย่างไรแต่แน่นอนนะครับว่าการประกาศก้าวการหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นนะครับจะเป็นส่วนที่สำคัญของเรื่องแน่ๆนะครับเราจะได้เห็นแชงค์นะครับพลังที่จัดหนักจัดเต็มของเขาและแชงค์นั้นจะมีบทบาทนะครับและความสำคัญของเรื่องมากๆเลยนะครับเพราะเขานั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นคนร่วงรู้ประวัติศาสตร์นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับในการกระทำแต่สิ่งต่างของเขานั้นมันเหมือนว่าเขานั้นเฝ้ารอวันนี้มาอย่างยาวนานนะครับและในท้ายที่สุดนะครับก็ถึงวันที่เขานั้นจะเข้าร่วมในการไล่ล่านะครับหรือว่าแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซเสียทีนะครับในฐานะกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับและเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าแชงค์นั้นมีประสิทธิภาพมากเพียงพอหรือเปล่าในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับและแชงค์กับลูฟี่นั้นจะแตกหักกันหรือไม่กับการแย่งชิงครั้งนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับก็คลิปนี้เป็นการพูดคุยกันและกันเนาะหลังจากที่พวกเรานะครับเผื่อว่าตื่นเต้นกันกับตอนใหม่กับการที่มีการประกาศกร้าวการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซหรืออยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับจริงๆยังมีประเด็นอีกเยอะเลยนะไม่ว่าจะเกี่ยวกับยามาโตะเรียวคุกิวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับจัดให้ตามคำขอแน่นอนเชกเช่นคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ